ค่ะ
สวัสดีครับ ผมสองนะครับผม แล้ววันนี้เรามากับ
พี่แหม่มค่ะอยู่ที่มิตซูเอเบิลปากเกร็ดนะคะ
ครับ โอเคครับผมวันนี้เราก็พาเจ้า Mitsubishi Pajero Sport มานะครับ มาเพื่อรีวิวตัวรถของเราว่าวันนี้เรามาขับขี่มาเป็นไงบ้างใช่ไหมครับพี่แหม่ม
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามาไกลถึงบางแสนเลย
โอ้โหบางแสนกันเลยทีเดียวนะครับผมไม่ธรรมดาครับบางแสนเดี๋ยวทีนี้อยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัวรถนะครับ ก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราไว้หน่อยนะครับผม
ใช่ค่ะพวกเราอยู่ที่มิตซูเอเบิลปากเกร็ด Channel นะคะ
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับไปครับผมเราก็มาดูสิ่งหนึ่งอย่างตัวแรกของเจ้า Pajero Sport ก่อนเลยนะครับที่มีการดีไซน์ออกแบบมาเพื่อให้สะดวกสบายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวที่อยากแนะนำก็คือตัว Kick Sensor วิธีการใช้งานก็เอ๊ะพี่แหม่มไปไหนวะ พอเวลาทำงานหายตลอดเลยผู้จัดการเนี่ยเดี๋ยวเตะ Kick Sensor หน่อยครับผมเตะแล้วขาออก อ่าเริ่มทำงานแล้วครับผมทีนี้เราจะมาดูภายในของตัวรถนะครับว่า
เราอยู่นี่เราไม่ได้ไปไหน
อ้าว โธ่เอ้ยนึกว่าหายไปไหนนี่ครับผมสบายไหมครับพี่แหม่ม
ใช่ สบายค่ะ
โอ้โห
เวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมคะอย่างวันนี้เรามาบางแสน เราก็ไม่รู้จะไปอะไรไปไปนู่นไปนี่มาหลายที่แล้วแต่ว่า
อืม อ๋อ
ตอนช่วงเย็นๆแบบนี้บรรยากาศใช้ได้ลมใช้ได้แล้วก็มานี่เลยค่ะตองเขาเรียกว่าถนนอะไรนะ
ตัวนี้เหรอครับถนนอ่า
ถนนอะไรนะคะพี่ พูดได้เลยพี่ถนนอะไรคะ
ถนนอะไรครับ อะไรวิถี อ๋อตากล้องเราก็งงกับวิถีเหมือนกันนะครับผม
อ่ะโอเคแล้วก็มาเปิดท้ายแล้วก็มารับลมกันที่นี่ได้เลยค่ะสบายๆชิลๆแล้วยกตัวอย่างอย่างถ้าเกิดว่าเราจะไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาก็นี่ค่ะเปิดท้ายได้สบายๆพี่สองลองนั่งไหมว่ามันสบายไหม
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผมเดี๋ยวขอขึ้นนั่งหน่อยนะครับผม อึ๊บโอ้โห
อ่านี่ค่ะ ถ้าเกิดว่ามาเป็นครอบครัวเรามาปิกนิกตอนช่วงยามเย็นนี้ได้สบายๆนะคะรับลม ดูบรรยากาศ ชายทะเล
สดชื่น
รับอากาศโอโซนที่สุดยอดมาก หลังจากที่เราอยู่กรุงเทพมาไม่รับโอกาสนี้ไม่รับอากาศแบบนี้ ถือว่าโอเค
แน่นอนครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากท่องเที่ยวและเดินทางนะครับถามผมก็คือเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับในการใช้งานหรือการท่องเที่ยวนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดสนใจตัวรถหรืออะไรมากมายนี่เลยครับทาง Mitsubishi Able ปากเกร็ดหรือว่าตัวรถเรามีให้ทดลองขับทุกยี่ห้อทุกรุ่นเลยครับผม ได้ครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมกับพี่แหม่มก็คงจะไปหาที่ ชิลๆแถวนี้อีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวคงกลับบ้านกลับช่องกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับผมพี่แหม่มมีอะไรจะทิ้งท้ายก่อนไหมครับพี่
ก็อย่างที่บอกค่ะตอนนี้คือ Promotion ของเรามีแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าช่วงงานมอเตอร์โชว์นะคะก็คือของเราจะเป็นมอเตอร์เอ็กซ์โปใช่ไหมรอบนี้
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะก็คือเราจองวันนี้รับรถภายในเดือนสิบสองรับคูปองน้ำมัน สองพัน บาทไปเลยจ้า
โอ้โห สองพัน บาทเลยนะครับพี่แหม่ม
ใช่ค่ะมารับรถได้เลยค่ะ สองพัน บาทนะคะแล้วก็ในเงื่อนไข Promotion ของ เราเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนแรง
อืม
แล้วก็มีรถพร้อมส่งมอบด้วยนะอย่าลืม
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าสนใจแคมเปญ Promotion กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้กับเรานะคะ
ด้านล่าง
โอเคค่ะ วันนี้แหม่มกับพี่สองขอจบคลิปไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ